สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หน่อยจะมาต้มกะทิสายบัวกับปลาทูนึ่งให้ทุกคนชมกันนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเป็นสายบัวสดค่ะ เนื้อปลาทูนึ่ง แกะเอาแต่เนื้อนะคะ กะทินะคะ จะใช้เป็นกะทิกล่องหรือว่าเป็นกะทิสดก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเพื่อนๆทุกคน เกลือ กะปิค่ะ น้ำมะขามเปียกนะคะ มีแค่นี้เองค่ะ เราก็สามารถต้มกะทิสายบัวได้แล้วนะคะ เรามาตัดสายบัวกันก่อนนะคะ ความสั้นความยาว เอาแบบพอดีพอดีค่ะ กะเอานะคะ นี่สายบัวหน่อยล้างน้ำมาแล้วเรียบร้อยค่ะ ค่อยๆตัดแบบนี้ก็จะสะดวกดีนะคะ กะกะเอานะคะ หน่อยซื้อที่เขาลอกเปลือกสายบัวมาสำเร็จแล้วค่ะ ซื้อเป็นถุงๆมาจากในห้างนะคะ ถุงหนึ่งก็ราคาประมาณ 45 บาทค่ะ สายบัวทำอาหารได้หลายอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ จะเอาไปแกงส้มก็ได้ เอามาต้มกะทิก็อร่อยค่ะ หรือว่าจะเอาไปทำเป็นส้มตำก็ได้นะคะ เป็นส้มตำสายบัวกุ้งสดอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยววันหลังเราจะมาทำคลิปให้ชมกันนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สายบัวของเรา เดี๋ยวเราจะไปต้มกะทิกันนะคะ ไปค่ะใช้ไฟประมาณกลางๆนะคะ ด้วยความที่กะทิกล่องนะคะ มันจะมีความเข้มข้น หน่อยจะเติมน้ำเปล่าลงไปผสมด้วยค่ะ ใช้น้ำเปล่าช่วยด้วยนะคะ ใส่กะทิกล่องลงไปด้วยนะคะ ปริมาณน้ำก็กะเอานะคะ อย่าใส่น้ำลงไปเยอะ ถ้าใส่น้ำน้อยเรายังสามารถเติมได้นะคะ แต่ว่าถ้าเราใส่น้ำเยอะเนี่ยเราต้องตักออกเลยค่ะ เดี๋ยวรสชาติอาหารของเราจะไม่เข้มข้นนะคะ พอกะทิของเราเดือดนะคะ เราก็มาใส่สายบัวลงไปค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ ถ้าดูมีสายมีอะไรแบบนี้เราก็ดึงออกได้ค่ะ กินแล้วเดี๋ยวจะพันคอนะคะ เติมน้ำลงไปหน่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าน้ำมันน้อย ดูปริมาณกันเอาค่ะ หาช้อนมาคนหน่อยนะคะ ก็รอให้ กะทิของเราเดือดนะคะ แล้วก็ตัวสายบัวใกล้ๆสุก เดี๋ยวเราจะมาเติมเครื่องปรุงกันค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวหน่อยจะไปทำงานบ้านรอก่อนนะคะ ทำกับข้าวไปทำงานบ้านไปค่ะ ตอนนี้สายบัวของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมเครื่องปรุงกันค่ะ ใส่เกลือลงไปนะคะ กะกะเอานะคะเพื่อนๆ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มไปค่ะ แล้วก็ใส่แล้วเราก็จะชิมก่อนนิดนึงนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะว่ากะปิของเราก็เค็มอยู่แล้ว เนื้อปลาทูก็มีความเค็มอยู่ด้วยนะคะ ใส่กะปิค่ะ กะปิแกง พอใส่กะปิลงไปเริ่มมีกลิ่น หอมออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมะขามเปียก สักช้อนหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่เนื้อปลาทูที่เราแกะไว้ลงไปนะคะเป็นปลาทูนึ่งนะคะ สูตรที่หน่อยแกงวันนี้จะเป็นเนื้อปลาทูนึ่ง ไม่ใช่ปลาทูสด ถ้าเจอก้างก็หยิบออกนะคะมีก้างด้วย ค่อยใส่ลงไปนะคะเดี๋ยวเนื้อมันจะเละ อ๋อหน่อยลืมอีกอย่างนะคะ ลืมใส่หัวหอมค่ะ หัวหอมแดงนะคะ ถ้าลืมแล้วก็ใส่ลงไปได้เลย ไม่ซีเรียส ทำทานเองนะคะ เรามาต้มกะทิสายบัวอุ่นๆทานอร่อยมากๆเลยค่ะ ในวันที่อากาศเย็นๆนะคะ เราก็ใส่หัวหอมลงไปด้วยนะคะเมื่อสักครู่หน่อยลืม แล้วก็ชิมนิดนึงนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ขาดความเค็มนิดนึง เติมเกลือไปหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตักใส่ถ้วยนะคะ สายบัวมันก็จะมีเยื่อมีใยนิดนึงนะคะ ตอนที่เราตัดแล้วมันก็จะขาดออกค่ะ นะคะหอมฉุยน่ากินมากๆเลยค่ะ ทำทานเองง่ายๆนะคะเพื่อนๆไม่ได้ยากอะไรเลยค่ะ รสชาติความอร่อยอยู่ที่เราปรุงนะคะ แล้วก็เราชิมค่ะเราชอบรสไหนเราก็ใส่ตามนั้นนะคะ เราเอาหัวหอมมาใส่นิดนึง เพิ่มสีสันสวยงามค่ะ นะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันบนเคาน์เตอร์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ต้มกะทิสายบัวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ควันฉุยเลยค่ะ น่ากินไหมคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ได้สายบัวต้มกะทิอุ่นๆสักถ้วย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ มีความสุขมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวหน่อยต้องขอตัวไปทานข้าวก่อนนะคะ วันนี้สายมากแล้วค่ะ ฝากกดตามกดไลค์กด Subscribe ให้ทางช่องด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ